สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ คนโสดสนิทชาวมิถุนนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ การทำนายในครั้งนี้ใช้ไพ่ tarot ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยในการทำนายนะคะ เป็นการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แม่หมอเปิดไพ่บางส่วนขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ เรามาดูกันในส่วนของพลังงานภาพรวมชาวมิถุน แม่หมออัดคลิปวันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะ ก็มาช้านิดนึงค่ะ เดือนนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ พลังงานภาพรวมของคุณ อิทธิพลของเดือนนี้ ดาวประจำตัวของคุณนะคะ โคจรเข้าเรือนอรินะคะ ซึ่งดาวอังคารคือเจ้ารัก คือเจ้าบ้าน นะคะ คือเจ้าบ้าน ซึ่ง Mars มาเลยค่ะ ใบแรก Motion ดาวอังคาร แม่หมออัดคลิป 13 เนาะ พฤศจิกายนนะคะ วันที่ 15 อีกประมาณ 2 วันเนี่ย ดาวอังคารจะโคจรเข้าบ้านของตัวเองนะคะ ก็คือเจ้าเรือนอริ แล้วก็เจ้าเรือนลาภะ อริลาภะแปลว่าการแก้ไขปัญหา แปลว่าการทำงานเพื่อได้รับลาภผล ทีนี้อังคารคือความขยันเนาะ คือดาวธาตุไฟ เป็นเกษตราธิบดี แสดงว่าทีนี้ตัวของคุณเนี่ยก็อยู่ในเรือนนี้ด้วย นึกออกไหมคะ มันจะเป็นช่วงที่คุณน่ะจะมีความแบบ วิ่งเข้าไปแก้ไขปัญหา หรือคนอาจจะนำปัญหา หรืออาจจะมีคนมาพึ่งพาให้คุณช่วยเขาแก้ไขปัญหา หรือคุณเอาตัวของคุณเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่น หลายกรณี แต่มันคือการแก้ไขปัญหาเนาะ ทีนี้ Descendant ค่ะ คือ DC คู่ครองคนรักของคุณนะคะ ตอนนี้คือดาวพฤหัสบดีนะคะ เรือนลาภะ แปลว่าลาภผล แต่ตอนนี้เขาถอยหลังอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ยังคงเป็นจุดที่ให้คุณนะคะ ในการเล็งกับอาทิตย์ แต่ทีเนี้ยในวันที่ 17 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะทำการโคจรยกแล้วค่ะ ไม่เจอแสงของพฤหัสแล้วนะ โคจรเข้าเรือนอริ ดาวไพ่ประจำตัวของคุณคือ Queen of Wands คนโสดชาวมิถุน แม่หมอมองว่า โสดสนิทชาวมิถุนเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะมุ่งมั่น และก็มองหาโอกาสใหม่ๆ ไพ่ควีนถือไม้เท้าคือคนที่มีปฏิภาณไหวพริบ และก็มีความเฉลียวฉลาดนะคะ การมองหาความสัมพันธ์ใหม่ก็คืออีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่คุณกำลังมองหาเช่นเดียวกัน ตัวตนของคุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าก็อาจจะต้องรอให้ถึงช่วงปลายเดือนนะคะ วันที่ 24 พฤศจิกายนที่ดาวประจำตัวของคุณยกออกจากเรือนอริก่อนนะคะ ก็ไปเข้าเรือนปัตตานี ปัตตานีก็จะทำมุมตรีโกณนะคะ 120 องศาถึงพฤหัสคู่ครองของคุณ ในมุมนี้มันจะเป็นมุมที่คุณนั้นสมมติว่าเราเจอใครเนาะ ช่วงปลายเดือนมันจะเป็นมุมที่โอเค support คุยกันได้ พูดกันได้นะคะ รู้เรื่อง ทีนี้ไปดูกันว่าในตำแหน่งอดีตเป็นเช่นไร เอาล่ะ Queen of Wands สื่อถึงเดือนที่คุณ มันเป็นเดือนค่ะ this month คือเดือนของเรือนที่ 6 บ้าน 6 บ้าน 6 คือบ้านอริอริคือการงานเนาะคือ routine job ไพ่ Queen ไม้เท้าขึ้นมาเลยเพราะไม้เท้ามันก็คือการทำงานนะคะ ก็อาจจะขยันทำงานแหละแม่หมอมองแบบนี้สำหรับคนที่ทำงานอยู่เนาะนะคะแล้วก็ เรื่องของความสัมพันธ์ฉันก็มองหานะฉันก็ไม่ได้แบบว่าทิ้งไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ในอดีตคุณไปเจอกับความรักอะไรเอ่ยทำไมคุณเป็นโสดสองดาบ มิถุนคนโสดไปเจอความสัมพันธ์ที่ คลุมเครือนะคะหรือว่าจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของกันและกันหรืออาจจะไม่มีสถานะก็ได้นะคะบางคนเป็นรักทางไกลนะคะไปมาหาสู่กันนะคะต้องเดินทางไปมาหาสู่กันบางคนเจอกันจากการทำงานนะคะแล้วก็เด็กถือไม้เท้ามันนิ่งอ่ะความสัมพันธ์อาจจะนิ่ง นะคะในอดีตเลยทำให้คุณ อาจจะต้องเปลี่ยนสถานะนะคะบางคู่บางคน ขอขยายหน่อยค่ะ บางคนอาจจะมีคนเข้ามาหลายๆคนสมมติว่าคุณในอดีตคุณอาจจะมีแฟนแต่ว่าอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามานะคะได้ หรือตัวคุณอาจจะ เรามองว่าอาจจะมีคนเข้าหานะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะมีการคุยมีการพัฒนาแต่ มันเหมือนมีบททดสอบมาเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเรารู้สึกถอดใจก็ได้ค่ะสำหรับบางคู่บางคนเนาะมิฉะนั้นมันก็จะเป็นสถานะที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะหรือว่า เลือกเป็นสถานการณ์ที่จะต้องเลือกเราก็เลยเลือกที่จะเป็นโสดอย่างนี้ค่ะก็ได้นะคะ คือ มันมีความสุขนะเอาจริงๆเรามองแต่ว่ามันมีความไม่ชัดเจนค่ะโดย energy ของไพ่มันเหมือนมันมีความไม่ชัดเจนอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ อีกอย่างมิถุนอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตหลายๆคนด้วยสมมติว่าคุณมีแฟนหรือคุณมีคนคุยอาจจะมีคนอื่นที่พยายามเข้ามา ในชีวิตด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้ มิถุนอาจจะเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์เนาะ <laughs> แล้วก็เพื่อนเยอะแล้วก็ชอบเดินทางมีสังคมค่อนข้างกว้างขวางเพราะฉะนั้นตัวคุณก็จะค่อนข้างที่จะพบปะผู้คนเจอผู้คนหลากหลายนะคะบางคนก็เข้ามาสานสัมพันธ์แล้วก็อาจจะเข้ามาชอบอย่างเงี้ยด้วยก็ได้นะคะ โอเคเรามาดูกันว่า คนโสดสนิทชาวมิถุนในช่วงเดือนนี้ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ใหม่ๆของคุณจะเป็นเช่นไรแม่หมอเปิดไพ่มาไปได้1ถ้วยเลยนะคะมีไพ่9เหรียญมีไพ่4เหรียญมีสเตรนแล้วก็มี10ถ้วย โอ้โหโรแมนติกมากไพ่ถ้วยไพ่ของ emotional ไพ่ของ ความอ่อนไหวไพ่ของความโรแมนติกนะคะไพ่ของอารมณ์ไพ่ของ sense ไพ่ของความรู้สึกนะคะและหนึ่งมันคือการเริ่มต้นแสดงว่าคนคนนี้มาพร้อมกับการที่เขามีความมุ่งมั่นที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยความรักไพ่9เหรียญคือเป็นคนโสดเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนรวยโสดสวยโสดสวยหล่อและรวยมากคือ keyword ของไพ่ใบนี้ไพ่9เหรียญ1เหรียญหายไป แปลว่าอะไร คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เพียบพร้อมแล้วก็เป็นไปได้ ดาวพฤหัสนะคะ คือดาวคู่ครองคนรักของคุณเลยนะคะ โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะ แสดงว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดานะคะเนาะ มิถุนมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนค่ะ คนโสดสนิทมิถุนมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเพียบพร้อมนะคะ และราชาโชคคืออะไรอ่ะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง แปลว่าอะไรคะ ก็ <laughs> เขาค่อนข้างมีความโดดเด่นค่ะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีฐานะที่ค่อนข้างดี มีโปรไฟล์ดี มีเขาเรียกอะไร มีพื้นฐาน background ครอบครัวที่ดีก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่สี่เหรียญ เป็นคนค่อนข้างที่จะบริหารจัดการเรื่องของ การเงิน ชอบเก็บเงิน หรือ ขี้หึงขี้หวงขี้ห่วง <laughs> นะคะ เป็นคนค่อนข้างขี้หวง เวลามีแฟนก็จะหวงแฟนนะคะ แล้วก็ Strength เขาอาจจะเป็นคนที่ เขาค่อนข้างเข้มแข็ง แล้วก็เป็นคนที่ผ่านบททดสอบความรักมาอยู่บ่อยครั้ง นะคะ สมมติว่าเจอใครเขาก็จะใช้ความอดทนอดกลั้น หรือเขาก็จะมีความใช้ความรักในการฝ่าฟัน เวลาเจอบททดสอบในความรัก เขาก็จะใช้ความรักความเข้าใจในการฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ที่เข้ามาเวลาเจอนะคะ แล้วก็10ถ้วย คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวนะคะ แล้วก็คุณอาจจะเจอกับเขาจากญาติพี่น้องของคุณแนะนำให้ เพราะว่าดาวประจำตัวคุณกับดาวพันธุของคุณคือดาวเดียวกันเนาะ คือดาวพระพุธ ทีนี้ได้ไพ่10ถ้วยขึ้นมา มันมีโอกาสนะคะที่ญาติพี่น้อง อาจจะแนะนำให้ทีนี้ดาวศุกร์ค่ะ โคจรอย่างที่บอกว่าดาวศุกร์โคจรอยู่เรือนพันธุของคุณ ดาวศุกร์โคจรอยู่เรือนพันธุได้ตำแหน่งอุดมนรเกณฑ์จรนะคะ ในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเลย มันหมายความว่าอะไร พันธุมันคือความรู้สึกลึกๆภายในใจ นี่เลยค่ะ พันธุมันคือความรู้สึกลึกๆในใจ เวลาเรารู้สึกสบายใจรู้สึกอบอุ่นให้เราดูที่เรือนนี้ มันคือความสุขภายใน นะคะ และดาวศุกร์ที่แปลว่าความสุขเข้ามาอยู่ในเรือนนี้ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ แล้วก็วินาศของคุณนะโคจรเข้ามายังเรือนพันธุมันแปลว่าอะไรอ่ะ คุณจะรู้สึกสบายใจมาก ถ้าคุณเจอกับคนคนนี้ในช่วงเดือนนี้ แต่ว่าโอเค ในแง่ที่ว่าดาวประจำตัวเขา ดาวศุกร์อยู่เรือนนี้แต่ไม่ได้ทำมุมถึงดาวประจำตัวเขาเนาะแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกอบอุ่นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกอบอุ่นในเดือนนี้ว่าแบบอุ้ยเวลาเจอใครนะ ฉันก็ เราจะมีความรู้สึกว่าเขาจะต้องให้ความรู้สึกเหมือนกับที่บ้านเราให้กับเราได้นึกภาพออกไหมคะ เหมือนแบบเวลาคุณแม่ปฏิบัติต่อกับเรายังไง ถ้าเรามองว่าเรื่องของครอบครัว คนที่ดูแลทุกสุขดูแลลูกดูแลความเป็นอยู่คือใช่ไหมคะของลูกๆเนี่ยคือคุณแม่เพราะฉะนั้น หรือคนที่ปฏิบัติเหมือนคุณแม่นะคะในตำแหน่งของแม่เนี่ย <laughs> ได้ทั้งหมด คือบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้นึกออกไหมคะ แต่ใดๆก็ตามเนี่ยคนที่แบบมอบความอบอุ่นให้กับคุณเหมือนความเป็นครอบครัว คุณจะรู้สึกสบายใจและคุณจะชื่นชอบมากนะคะทีนี้ตัวเขาเนี่ย ดาวศุกร์ในเดือนนี้ของมิถุนเนี่ยก็ให้ energy แบบนี้กับคุณ คุณก็จะมีความสุขเวลาคุณคุยกับเขาหรือเขาอ่ะก็อาจจะแสดงออกว่า เราจะสบายใจเหมือนเขาคือส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราอะไรประมาณนี้นะคะ หรือเรามีความคุ้นเคย เวลาคุยมันก็เข้าใจกัน แล้วก็มีความสบายใจนะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนรักครอบครัวนะคะประมาณนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ หรือเป็นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ได้นะคะ เรามาดูกันว่าถ้าเขาเข้ามาค่ะเขาจะ take action ยังไงบ้าง 10 ไม้เท้าค่ะ 7 ดาบ Seven of Wands Eight of Wands แล้วก็ The Shadow Side คือไพ่ The Devil นะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนเขาค่อนข้างทำงานหนักเนาะ นะคะ อาจจะกำลังยุ่งๆอยู่กับการแก้ไขปัญหาเนาะเพราะว่าชิ่งสองเนี่ยตัวเขาเข้าไปอยู่ในเรือน ปุตตะเนาะการทำอะไรใหม่ๆการทำกิจการใหม่การเริ่มทำอะไรใหม่ๆมันก็ค่อนข้างหนักนะคะเนี่ย แต่เขาจะคอยสืบคอยส่องคอยมองคุณอยู่เป็นระยะระยะนะคะแม่หมอมองว่าถ้าเขาจะพยายามคุยกับคุณ คนคนนี้เขาถ้าสมมติว่าเขาอยากคุยกับใครเนาะด้วย energy เรือนปัตตานีคุณเนี่ยเขาเป็นธนูแล้วเขาเป็นธาตุไฟด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะคุยกับใครเขาก็จะสื่อสารอย่างส่วนใหญ่นะคะตรงไปตรงมา หรือเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะมีขายขำอ่ะคืออาจจะมีความมุกแบบติดตลกชอบพูด ให้เราแบบหัวเราะให้เรามีแบบ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความสุขอารมณ์ขันนะคะประมาณนี้เขาก็จะคุยอยู่เรื่อยๆนะคะ บางคนอาจจะเข้าเหมือนแบบว่ามาปรึกษาเรื่องงานกับเราเอางานเข้ามาคุยกับเรา ขอคำปรึกษาหน่อยอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่า energy ของไม้เท้าขึ้นเยอะก็จะเป็น energy ของธาตุเขาเนาะแล้วก็เป็น energy ของคนที่ค่อนข้างขยันในการทำงานนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานได้นะคะคนคนนี้หรือเป็นเจ้าของกิจการได้ค่ะ คนคนนี้จะให้ พลังงานของความที่เราอยากจะคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลา เราจะรู้สึกคุ้นเคยกับเขา เราอาจจะรู้สึกว่าเราเคยเจอกับเขาที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เราอาจจะรู้สึกว่าเราเคย คุ้นหน้าคุ้นตาบางคนน่ะ มันเหมือนกับเจอปุ๊บแล้วรู้สึกปั๊บเลยอะไรเงี้ยค่ะ energy ของไพ่เดวิล บางคู่บางคนบอกว่าเป็นเรื่องของการตามเป็นคู่ที่ตามมาตั้งแต่อดีตชาติภพที่แล้วนะคะ หรือไพ่ใบนี้มันไพ่ที่ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นเรื่องของ passion ที่จะดึงดูดต่อกันเร็วมาก ระมัดระวังในเรื่องของ เซ็กส์นะคะ ในสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมหรือ one night นะคะ หรือเพราะว่ามันคือเรื่องของเซ็กส์นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของความลุ่มหลง รักได้แต่อย่าหลง รักได้ชอบได้แต่อย่า เผลอใจปล่อยใจไปอย่างรวดเร็วมากเกินไป เพราะมิเช่นนั้นความทุกข์จะคือรางวัลนะคะ ตอบแทนเรากลับมา มันเป็นเรื่องของเสน่หา พิศวาสทางกายนะคะ เรื่องของเซ็กส์เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ ค่อนข้างสูง แต่เรามองว่า คนคนนี้เขาก็จะ คือถ้าเขาจะชอบใครนะคะ ด้วยความเป็นธาตุไฟเนี่ยเขาลุยอยู่แล้วนะคะ แสดงว่าหากเพื่อนๆเนี่ย แต่เขาก็ค่อนข้างภาระเยอะเนาะอาจจะเป็นหัวหน้างานอะหรือเป็นคนที่ต้องแบกภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างภาระครอบครัวภาระที่ทำงานนะคะ แบกหลังแอนเลยนะคะ10ไม้เท้า ข้อดีคือเป็นคนขยันแล้วก็ชอบ ที่จะไปให้สู่เป้าหมายมีความกระตือรือร้นนะคะ แต่ตอนนี้ดาวประจำตัวของเขาถอยหลังอะแสดงว่าตัวเขาเองอะก็ค่อนข้างเหนื่อยอยู่พอสมควรค่ะ หากเพื่อนๆกำลังตามหาคนที่มี wisdom นะคะ มีปัญญา เป็นคนมีความเฉลียวฉลาด แล้วก็เป็นคนมีความขยันในการทำงาน เป็นคนทำงานหนัก หนักเอาเบาสู้ เป็นคนที่มี sense of family ความรู้สึกอบอุ่นนะคะ ที่เขาจะมอบให้กับเราเหมือนกับความเป็นครอบครัว หากคุณกำลัง ตามหาคนที่รักใครฉันก็ใส่เต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> รักใครฉันก็ ชอบใครฉันก็ไม่กักอะไรอย่างเงี้ย อาจจะช่วงแรกๆอาจจะมีบ้างแต่ว่าถ้าชอบฉันก็ลุยอะอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้คือตอบโจทย์นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นธาตุไฟสูงในแง่ของการ take action แสดงว่าถ้าเขาชอบใครเขาก็จะลุยอะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้น นะคะ อาจจะมีความกล้าที่จะพูดเรื่อง 18 บวกอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะenergy มันเป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็มีความเป็นธาตุไฟด้วย มันจะมีความแบบ มีความแซว มีอะไรที่แบบหยอกล้อ แล้วก็ทำให้เราแบบสนุก ทำให้เราไม่เหงาอะค่ะ คนคนนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูได้นะคะ energy ธาตุไฟมา แล้วก็ชาวสิงห์เนาะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เรามองว่าเขาอาจจะส่องคุณในช่วงแรกๆเนาะ อาจจะมีการสืบมีการส่องนะคะ แล้วก็พยายามเข้าหา หากเคมีหรือว่าหากเคมีมันตรงกันนะคะแล้วคนคนนี้เขารู้สึกว่าโอเค let's start นะคะ กด enter เขาก็จะมีการแบบ go on นะคะ แล้วก็พุ่งมาเลยจ้ะประมาณนี้ <laughs> ทักมาคุยเป็นระยะแล้วก็คอยส่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลา energy ธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูเนี่ย เขาจะไม่ค่อยกักเวลาเขาอยากทำอะไร ไฟเขาก็ร้อนเขาก็จะไปเลยนึกภาพออกไหม นะคะ ก็แต่ว่าเขาก็อาจจะมีความใจร้อนเบาๆนะคะ <laughs> ค่ะ ประมาณนี้เรามาดูกันว่าพลังงานเราคำจะเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ ดาวอาทิตย์จะทำการโคจรเข้า ย้ายเข้าสู่เรือนอรินะคะ อาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนสหัชชะ สหัชชะนะคะ คือการสื่อสารการพูดคุยหรือการเดินทางนะคะ หรือเพื่อนฝูงสังคม เพื่อนฝูงสังคมโคจรเข้าเรือนอริคืออะไรอะ <laughs> นำปัญหามาให้เหรอมาปรึกษาไหม ก็ได้ค่ะสำหรับบางคน มาขอความช่วยเหลือ แต่ก็ต้องดูเพราะว่ามีดาวอังคารตั้งรับอยู่นะอริเป็นเกษตร แปลว่าอะไรอ่ะ บางคนอาจจะมาปรึกษาเรื่องงาน บางคนอาจจะแบบแบบช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ถ้าอะไรที่เราพอช่วยได้ก็ช่วยได้เนาะนะคะ มีพลังงานของ Six of Swords Magician เด็กถือดาบ Page of Pentacles แล้วก็ The Sun ค่ะ Energy ของดาวพระพุธที่ขึ้นมานี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะนี่พอดาวอาทิตย์ยกแล้วมันก็จะมีดาวอาทิตย์พุธ อังคารอยู่ในเรือนอริของคุณเนาะ ก็พุธก็คือตัวคุณ เพราะฉะนั้นพุธนี่คือดาวใบคือไพ่ใบนี้นะคะ Magician คุณอาจจะต้องใช้ความเป็น Magician ของคุณ Magician คืออะไรคะ มีทุกอาวุธอะต้องเลือกใช้อาวุธให้ดี ไพ่ใบนี้เขามีทั้งถ้วย มีทั้งดาบ มีทั้งไม้เท้า มีทั้งเหรียญ นะคะ ไม้เท้าหรือกระทาก็ได้ แล้วก็เหรียญ แปลว่าอะไรอะ มิถุนดูจากไพ่ก็เป็นคนมีของครบเห็นไหม ในการแก้ไขปัญหาให้ใครรอบตัว เราก็ต้องเลือกใช้อาวุธให้ถูกประเภท หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าจะให้เราไปทำอะไรแบบนั้นนะคะ physically ไม่ใช่ แต่ว่าเราต้องเลือกว่าเราจะแก้ไขปัญหา หรือให้ความช่วยเหลือกับใคร อย่างไรอย่างสมเหตุสมผลด้วยเหตุด้วยผล นะคะ แล้วก็คำพูดและการเจรจาอาทิตย์กับพุธเวลาเจอกันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของวิชาการนะคะ ก็คือ เป็นเรื่องของตัวเนื้องานตัววิชาการตัวลายลักษณ์อักษรนะคะ หรือเป็นเรื่องของประชาสัมพันธ์ การประชาสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นเรื่องของ communication นะคะอาจจะต้องเขาเรียกอะไรเหมือนตัวเราอาจจะเป็นสื่อกลางในการประนีประนอมอะไรพวกนี้คือเราก็ต้องประนีประนอมแล้วก็มีลายลักษณ์อักษรที่มันชัดเจน อันนี้ในเรื่องของงานนะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณ Six of Swords ดาวศุกร์เนี่ยที่บอกว่าเป็นเจ้าเรือนสหัชชะใช่ไหมคะ ขอโทษค่ะ เจ้าเรือนปุตตะนะคะ เจ้าเรือนปุตตะ อยู่ในเรือนพันธุ เด็กถือเหรียญน่ะ มันมีความมั่นคงเกิดขึ้น มันมีความสุขภายในเกิดขึ้น บางคนอาจจะมีลูกน้อง มีรุ่นน้อง หรือมีการทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ ที่บ้านหรือกับครอบครัวของคุณนะคะ เด็กถือเหรียญสื่อถึง เรามีความสุขในใจลึกๆ แม้ว่าภายนอกอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะรายล้อมไปด้วยสิ่งที่เราอ่ะ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ หรือ งานอาจจะเยอะงานอาจจะยุ่ง แต่ว่าเงินก็มานะคะมันก็ยังมีความมั่นคง แล้วก็ยังมีตัวช่วยอยู่ บางคนอาจจะมีการเดินทางในช่วง เนี่ยแหละค่ะ บางคนอาจจะมีการเดินทาง6ดาบ บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลย <laughs> นะคะ เหนื่อยจังเลย เหนื่อยจากการแบบโอ้ต้องทำ คือสำหรับเรื่องงานเนาะ เราอาจจะทำงานมาเยอะแล้ว เนี่ยโน่นเป็นช่วงเวลาของการแบบ take vacation ก็ได้ ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศ นะคะ ในเรื่องของความรักล่ะ6ดาบ บางคนอาจจะเพิ่งเจ็บมานะ บางคนเพิ่งเปลี่ยนสถานะแบบเจ็บๆ บางคนถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลังมาเห็นไพ่ไหมคะ บางคนถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลังมานะคะ คือไปตายเอาดาบหน้า ฟิลนี้ไพ่6ดาบ ไม่เป็นไรไปข้างหน้า ดีกว่าฉันอยู่ที่เดิม อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าตัวเราแบบ อาจจะยังเจ็บอยู่ก็ได้ ไปดูที่หลังซิว่าหลังหายหรือยัง เห็นไหมคะ ผู้หญิงดาบเต็มปักที่หลังผู้หญิงเลยนะคะ มันคือสิ่งที่เรามี hopeful ค่ะ แต่ไพ่ใบนี้ในแง่ดีคือเรามีความหวังว่าการที่เราลงเรือออกมา เราจะไปเทียบท่า อีกฝั่งหนึ่งที่มันมีแสงสว่างอะค่ะ นะคะ เด็กถือดาบอย่าเอาแต่ใจนะจ๊ะ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือ energy ของธาตุลม เพราะมิถุนคือธาตุลม และไพ่เด็กถือดาบ ไพ่เด็กบางทีบางเรื่องใช้เหตุผลได้นะคะ แล้วก็คิดวิเคราะห์เยอะๆ ไพ่ใบนี้บางทีเราอาจจะมีเหตุผลของเรา แต่ อีกฝั่งหนึ่งหรือคนที่เราต้องปฏิสัมพันธ์ด้วยเขาไม่ได้คิดเหมือนเรา เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีการระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารดีๆนะคะ แต่ความมั่นคงมันยังมีอยู่ตรงนี้เนาะนะคะ แล้วก็ไพ่เดอะซันค่ะ ไพ่ของดาวพระอาทิตย์ ไพ่ของเรือนสหัชชะเนี่ยแหละค่ะ สหัชชะแปลว่าการเดินทาง นะคะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยให้คุณกับคุณเนี่ยมาประมาณ เดือนหนึ่งแล้วนะ เพราะเขาเล็งพฤหัสเนาะนะคะทีนี้เดี๋ยวพอวันที่อย่างที่บอกว่าวันที่ 17นะคะก็จะโคจรเข้าเรือนอริแล้ว แสดงว่าสหัชชะอริเนี่ยเพื่อนเนี่ยที่เข้ามา ขอความช่วยเหลือหรือเข้ามาปรึกษาคุณแน่นอน ก็ต้องดูดีๆนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ หลังจากที่คุณแก้ไขปัญหาแล้ว นะคะ คุณจะได้รับลาภผลและความสำเร็จ จะมีชื่อเสียงมากขึ้น จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น จะได้รับการยอมรับมากขึ้นในช่วงปลายเดือน เพราะว่าในช่วงปลายเดือนวันที่ 24 พฤศจิกายน ดาวพระพุธดาวประจำตัวคุณ จะโคจรเข้าเรือนปัตตานีเดินหน้าไปแล้ว และตำแหน่งนี้เขาได้อุดมนรเกณฑ์จรอีกดวงหนึ่ง เห็นไหมคะ มันมี detail มันเป็น story เนาะปัญหาวิ่งเข้ามาให้เราแก้เพื่อนมาให้เราช่วยแก้ปัญหา แล้วยังไงเราแก้เสร็จเราได้รับลาภผลและเราได้รับชื่อเสียงไพ่ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ คือความโดดเด่นคือชื่อเสียง แต่ก่อนจะได้มาเราต้องพิสูจน์ต้องทำให้เขาเห็นถูกต้องไหมคะ และตำแหน่งนั้นก็จะเป็นตำแหน่งที่ทรงคุณมากนะคะ ทีนี้สรุปในเดือนนี้ดาวที่จะให้คุณกับคุณก็จะมีทั้งหมด 3 ดวงนะคะ <laughs> ที่ได้ตำแหน่งอุดมนราเกณฑ์จร มิถุนก็ยังคงเป็น1เดือนค่ะ ที่เรามองว่า ชีวิตคนเรามันไม่ได้ราบรื่นในทุกๆเดือนหรอก บางทีเราทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเสร็จนะมาสิมากลับมาทำงานหน่อย ก็เป็นเดือนที่เราจะต้องโฟกัสเรื่องของการทำงานเนาะทีนี้เรื่องของความสัมพันธ์ล่ะ มันก็จะต้องรอในช่วงปลายเดือนที่ดาวตัวคุณเนี่ย24เนี่ยค่ะเขาจะทำมุมตรีโกณถึงดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนปัตตานีของคุณคู่ครองของคุณ มุมนี้เป็นมุมที่ support เกื้อกูล สนับสนุนซึ่งกันและกันได้หมายความว่าอะไรเดือนนี้เรามองว่า เป็นช่วงเดือนค่ะที่คุณอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการแก้ไขปัญหา นะคะ อยากที่จะให้เรากรอง filter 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 อะไรฟิลเตอร์เพื่อนฟิลเตอร์สังคม คนที่เราปฏิสัมพันธ์ คนที่เราคบหานะคะ ให้เราเลือกช่วยคนที่ ดีกับเรา <laughs> หมายความว่าอะไรแบบคนไม่ดีก็ไม่ช่วยหรอมั้งไม่ใช่ แต่ว่าให้เราลองเลือก เพราะว่าถ้าเราบางทีการที่ เราต้องใช้สติ นะคะ เราต้องใช้สติในการเลือกที่จะ แก้ปัญหาอะไรที่เราทำได้ อะไรทำได้ทำแก้ได้แก้ช่วยได้ช่วย นะคะ บุคคลไหนที่โอเคช่วยบุคคลนั้น <laughs> ประมาณนี้นะคะ ที่แม่หมอจะสื่อเพราะมิเช่นนั้นอ่ะ มันจะกลับมาเป็นความยากลำบากของเราภายหลัง โอเคไหม Six of Swords เนี่ยบางทีมันก็ต้องระมัดระวังเห็นไหมคะ ดาบปักหลังนี้ก็ไม่ไหวนะนึกออกไหมคะนะคะ ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้นะคะ เด็กถือดาบ แต่เรามี energy ที่ดีแหละในการที่เราจะมุ่งมั่นอะในการแก้ไขปัญหา แต่ว่าเด็กถือดาบบางทีอาจจะมีเหตุผลของตัวเองและจุดยืนของตัวเองนึกออกไหมคะอย่างที่บอกแต่ว่าการเงินมันก็โอเคค่ะนะคะ และดาวตัวช่วยก็มีหลายดวงด้วยนะคะ มองว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนค่ะที่ พอพ้นจากเดือนนี้ไปเนาะเดือนหน้าก็จะคลี่คลายแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะแต่จริงๆเดือนพอปลายเดือนแล้วแม่หมอก็ยังมองว่า คืออย่างแม่หมออัดคลิปวันที่13พฤศจิกาใช่ไหม <laughs> มันก็ค่อยมากลางเดือนแล้วก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่แบบมัน อีกนิดนึงแล้วอะนึกออกไหมคะ <laughs> ค่ะพอเดือนหน้าเนี่ยพอดาวอาทิตย์ยก ในกลางเดือนธันวาก็จะทำมุมตรีโกณกับพฤหัสแล้วนะคะตรงนี้ก็คือจะแบบอ่ะดีอีกหนึ่งนะคะ ก็เป็นจังหวะหนึ่งนะคะ เขาเรียกอะไรอะ ปิดวาจา <laughs> กัดปากก็ได้ปิดวาจาหรือว่าพูดน้อยๆประมาณนี้ค่ะกลั่นกรองคำพูดก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวมิถุนทุกคนเลยนะคะขอบคุณที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะหากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจแม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะนี่คือการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยค่ะท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะรายละเอียดที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ